เชอร์ภรณีอีกเช่นเคยนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการอ่านตัวเลขแบบสะกดคำนะคะ แต่ก่อนอื่นเลย เราไปฟังเพลงสนุกๆและเคลื่อนไหวไปตามเพลงกันนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปสนุกกับเพลงกันเลย
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ9 10มีทั้ง8และ9 10จำให้ดี นับอีกที1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ9 10มีทั้ง8และ9 10นับให้ดี นับอีกที 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ9 10มีทั้ง8และ9 10จำให้ดี นับอีกที1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ9 10มีทั้ง8และ9 10นับให้ดี นับอีกที
Conversation today.
Week 3 and 4.
What do you want? I want some snacks. What do you want? I want some snacks.
ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ เรามาลับสมองด้วยเกมสนุกๆกันนะคะเด็กๆ เกมฝึกเชาวน์ปัญญา ข้อที่ 1 จงหาภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ จับเวลานะคะเด็กๆ เฉลยค่ะ ข้อคอควายค่ะ เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ ข้อที่2นะคะเด็กๆ จงหารูปที่ไม่เข้าพวกค่ะ จับเวลานะคะเด็กๆ เฉลยค่ะ ข้อคอควายค่ะ เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ ข้อที่ 3 จงหาภาพที่ไม่เข้าพวกเช่นเดิมค่ะเด็กๆ เฉลยค่ะ ข้อขอไข่ค่ะ เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคนไหนตอบถูกทั้ง3ข้อเยี่ยมไปเลย ค่ะ เรามาเรียนรู้การอ่านสะกดคำ1ถึง10 กันนะคะเด็กๆ 1 เด็กๆ spell ตาม teacher นะคะ หอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่ง Again please หอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่ง 2 สองอสองเด็กๆ spell ตาม teacher นะคะสองอสอง Again please สองอสองค่ะ เลขต่อไปเลยนะคะ 3 เด็กๆ spell ตาม teacher นะคะสออามอสาม Again please สออามอสามค่ะ ต่อไปนะคะ 4 เด็กๆ spell ตาม teacher นะคะสออีสี่ไม้เอกสี่ Again please สออีสี่ไม้เอกสี่ค่ะ เลขต่อไปนะคะ 5 spell ตาม teacher เลยค่ะ หออาหาไม้โทห้า Again please หออาหาไม้โทห้าเลขต่อไปนะคะ 6 หอกอหกเด็กๆ spell ตาม teacher นะคะ หอกอหก Again please หอกอหกเลขต่อไปก็คือเลข 7 นั่นเองค่ะเด็กๆ 7 เด็กๆ spell ตาม teacher นะคะ A จอไม้ไต่คุดอ7 Again please A จอไม้ไต่คุดอ7เลขต่อไปเลยนะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เลข 8 นั่นเอง 8 เด็กๆ spell ตาม teacher นะคะ แอปอดอ8 Again please แอปอดอ8เลขต่อไปเลยนะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ 9 เด็กๆ spell ตาม teacher เลยนะคะ A กอาเกาไม้โท9 Again please A กอาเกาไม้โท 9 ค่ะเด็กๆ เลขสุดท้ายก็คือ 10 นะคะเด็กๆ 10 เด็กๆ spell ตาม teacher นะคะสออีบอ10 Again please สออีบอ10 ค่ะ เด็กๆ คนไหนอ่านตาม teacher เก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ เด็กๆ หยิบหนังสือแบบฝึกหัดคณิตในเครือขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดไปหน้าที่ 48 เลยค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ เด็กๆ เปิดไปหน้า 48 แล้ว เด็กๆ เขียนวันที่ตามตัวอย่างของ teacher เลยนะคะ ค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้เด็กๆ เขียนตัวเลขเป็นตัวหนังสือ 1 ถึง 10 ค่ะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆ อ่านตาม teacher เลยนะคะ หอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่งเด็กๆ ลองดูสิคะ เลขหนึ่งอยู่ตรงไหน ให้เด็กๆนำคำตัวหนังสือไปเติมให้ตรงกับเลขหนึ่งเลยค่ะ ค่ะ เลขต่อๆไปเลข 2 ถึงเลข 10 เด็กๆ ลองทำเองนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ
ค่ะ เด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ วันนี้เด็กๆ เรียนวิชาอะไรไปเอ่ย ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราเรียนวิชาคณิตศาสตร์ นั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆ เรียนรู้เรื่องอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้เราเรียนรู้เรื่องการอ่านแบบสะกดคำ1ถึง10 ไปนะคะเด็กๆ เด็กๆ อย่าลืมทบทวนบ่อยๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย